มาครับนำเสนอบุกหวานครับ วันนี้จะมาขยายต้นบุกหวานครับ บุกทานสดได้ครับ ไม่คันนะครับ สามารถสัมผัสได้ครับ อันนี้เป็นแปลงที่เราเพาะชำตอนที่ ช่วงต้นเมษานะครับเนาะนี่เราปลูกเพาะชำไว้นะครับ ขยายไปเรื่อยครับ เราก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อย เราแบ่งจากหัวนะครับ หน้าแล้งเราจะเก็บหัวบุกหวานเนาะแล้วก็ช่วงจะปลายจะต้นฝนไม่ใช่ปลายฝน <laughs> เราก็จะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับ เพาะชำนี่ครับ อันนี้เป็นต้นหัวเดียวมี2ต้นนะครับ เราสามารถแบ่งได้ครับ หัวอยู่ด้านบนเด้อครับนี่หัวอยู่ด้านบนครับ หน้าแล้งเราจะเก็บหัวเนาะเราก็จะมาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ เพาะชำครับ ลงเพาะชำ ช่วง ปลายมีนาต้นเมษาเราก็แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ เพาะชำทำแปลงได้เลยครับ แล้วก็รดน้ำรอฝนเลยครับ ฝนมาเขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมา เราก็สามารถขยายไปสถานที่ที่เราชอบปลูกได้เลยครับ ปลูกได้ทุกสถานที่นะครับ ดินร่วนปนทรายดินทรายปนร่วน <laughs> ปลูกได้ทุกที่ครับ ปลูกได้ทุกสถานที่ครับ ขอให้เราบำรุงดินดีเนาะใส่ปุ๋ยคอก บำรุงดินดีๆก็ดีครับ ถ้าดินร่วนซุยงามๆโตเร็วครับ นี่ครับเราแบ่งจากหัวเล็กๆเนาะเขาจะเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีหัวใหม่ขึ้นมานะครับ1ปีสามารถแบบหัวใหญ่มากนะครับ ถ้าบำรุงดินดีๆเนาะนี่แหละครับ1หัวขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่มีแค่หน่อเดียวนะครับ มี 2-3 หน่อมาเราสามารถแบ่งไปปลูกอีกได้นะครับเนี่ยครับผมแบ่งแบบนี้นะครับ เราไปปลูกแล้วเพิ่นก็จะขึ้นมาอีกเพิ่มอีกนะครับ จาก1ต้นเป็น 2-3 ต้นไปเรื่อยนะครับ เราก็จะขยายไปเรื่อยๆครับ ผมนี่นะครับ บ่คันเด้อครับเด้อสามารถสัมผัสได้ครับบุกหวานเด้อครับเด้อบ่แม่นบุกข้างคกครับ ผิวจะไม่ขรุขระนะครับลำต้นผิวเขาจะเรียบครับ จะเรียบแล้วครับ สัมผัสจะบ่สะดุดเนาะครับเนาะไม่คันครับสัมผัสได้ลำต้นอ่อนๆใหญ่ๆ เอาไปประกอบอาหารได้ครับ <laughs> ผมก็มีคลิปประกอบอาหารด้วยนะครับเด้อโปรดติดตามชมนะครับเด้อผมคลิปประกอบอาหารอยู่คลิปบุกหวานครับนะครับ ผมก็จะไม่แยกนะครับ แยกมาปลูก ขยับขึ้นพื้นที่สูงครับ พื้นที่ต่ำน้ำขังก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเขาจะหัวจะเน่าเนาะครับเนาะนี่ครับ ดินดำไส้เดือนหลายเถอะเด้อครับนี่ดินดำร่วนซุยปลูกเลยครับ ปลูกลงไปเลยครับ อยู่กลางแดดหรือว่าในร่มรำไรก็ได้ครับ เราก็บำรุงดินด้วยปุ๋ยคอกเนาะ ถ้าลำต้นสวยๆใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเมล็ดก็ได้ครับนะครับ ผมก็จะขยับมาขึ้นที่สูงเนาะเพราะว่าถ้าน้ำขังมากก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวหัวเขาจะเน่าเนาะ ชุ่มได้ครับแต่อย่าแฉะครับ ถ้าเป็นสถานที่ระบายน้ำก็ดีครับระบายน้ำได้ง่ายเนาะปลูกไปเลยครับในร่มต้นกล้วยหรือว่าในร่มต้นไม้ปลูกได้ทุกสถานที่ครับร่มรำไรหรือว่ากลางแดดก็ได้เด้อครับ สนใจทักมาด้วยครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ